โอเคเพื่อนๆครับผมเจ้าชายกุ๊บนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่กุ๊บจะมาทดลองในรายการชาวเลแลบนะครับ ก็คือจะไล่ทดลองปลาเหยื่อ ดักปูดำ ทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกนี้ในโลกเลยเหรอวะ เอาแค่ในประเทศไทยพอ ในโลกจะยากไปนะครับก็ คลิปที่แล้วชาวเลแลบคลิปที่แล้วนะครับ เป็นปลาเหยื่อปลาทูเก่งนะฮะที่แม่ซื้อมาจากตลาดนัดให้กิโลละ20 บาทใช้ไปทั้งหมด2กิโล40 บาท และวันนี้นะครับกุ๊บจะมาใช้เหยื่อปลาเก๋านี่แหละที่ขุนปลาเก๋านี่แหละ กิโลละ11 บาท กุ๊บจะใช้2กิโลเหมือนเดิมนะครับไม่ถึง2กิโลหรอก แต่ว่า ก็จะยัดให้ได้2กิโลนะครับมันจะได้คิดง่ายๆก็คือ22 บาท คลิปที่แล้ว40คลิปนี้22 บาททำไมมันลดลงลดลงวะ ก็มันจะมีถูกกว่านี้อีกก็คือโลละ9บาทแล้วก็โลละ5บาทนะครับแต่ว่าโลละ5บาทเนี่ยคงไม่ได้เอามาเพราะว่าเสียเวลาค่าน้ำมันอีก แล้วก็โลละ9บาทก็ต้องไปเอาที่เกาะก็เสียค่าน้ำมันอีก อันนี้11 บาทเขามาส่งให้นะครับมาส่งถึงที่เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ดองไว้นะครับมีตู้นี้ ตู้นี้น่าจะใส่ประมาณ400โลมั้ง ยังไม่เห็นบินเลยไม่รู้ว่าเขาเอาลงให้เท่าไหร่ สองตู้นะครับตู้นี้อีกตู้หนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตู้นี้มันมีปลาอะไรบ้างที่เรา สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวดูกัน ก็โอเคครับก็อันนี้มันจะมีปลาอะไรบ้างอะ ปลาทูอันนี้คือปลาทูเก่ง มันต่างกันยังไงว่าต่างกันที่หัว ต่างกันที่หัวกับที่ตานะครับปลาทูเก่ง คือจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยอันนี้ปลาทูเก่ง อ๋อโอเครู้แล้ว <coughs> อันนี้คือปลาทู ข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้ปลาทูเก่งมันจะใช่เหรอวะ <laughs> อย่ามั่ว ใครรู้นะครับปลาทูกับปลาทูเกงต่างกันยังไงกุ๊บก็ไม่ได้ถามแม่มา แต่กุ๊บสังเกตว่าปลาทูเกงเนี่ยข้างบนมันจะแข็งกว่าปลาทูเนี่ยปลาทูมันจะ เลือดๆแต่กุ๊บแยกออกนะครับแต่ว่ากุ๊บไม่สามารถบอกได้ว่ามันต่างกันยังไงอ่ะ <coughs> ตัวบน คือปลาทูเก่งตัวล่างคือปลาทูนะครับอ่ะ ให้เพื่อนแยกกันเอาเองแล้วกัน นะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นปลา เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นปลาหางกิ่วนะครับแต่มันเป็นตัวเล็กนะฮะ แล้วก็ อันนี้ ข้างเหลืองเหรอใช่เหรอ อ่ะนี่น่าจะเป็นข้างเหลืองแหละ แล้วก็ ตัวที่สี่นี่น่าเป็นสีกุลหรือเปล่า ตัวที่ห้านี่คือปลาแป้นนะครับอันนี้ไม่ต้องคอมเมนต์ก็รู้ เนี่ยปลาหางกิ่วตัวที่หก ปลาหางกิ่ว ตัวที่เจ็ด ไอ้อะไรวะไอ้ตัวเนี้ยย่างกินอร่อยมากเอ้ยทำไมจำชื่อไม่ได้อ่ะ เอ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ย <laughs> กูเพิ่งเอาไปย่างกินมาเนี่ย จำไม่ได้ ตัวที่7ข้ามไปก่อนคอมเมนต์ไว้ตัวที่8นี่ปลาลันนะครับถ้าเกิดตัวนี้จำชื่อไม่ได้นี่ก็คือเลิกดักปูเลยอันนี้ใช้ดักปูบ่อยมากนะครับ ตัวที่8ปลาฉลัน มีอีกไหม มีอีกไหม อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ตัวที่9ปลาเนื้ออ่อนปลาหัวเหล็กกระปูอะไรเนี่ย ปลาอกแลนะฮะ มันหลายชื่อตัวเนี้ย ขนาดจังหวัดเดียวเรียกหลายชื่อเลยถ้าเกิดทั้งประเทศนี่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนี่ยกูเพิ่งเอาไปย่างมากูจำไม่ได้วะเขาเรียกว่าอะไรวะ มีปลาอื่นไหม เดี๋ยวค้นก่อน อ้าว อันนี้ ปลาอะไรวะเนี่ย เหมือนในเหวเลยแต่ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ไอ้นี่ไงที่เอาไปตกปลา ที่ไปมัดเบ็ดแล้วมันบินได้ปลาบินได้ปลาอะไรวะ แต่ว่ามันไม่ใช่เหวไม่ใช่อ่ะปากไม่ได้แหลมนี่ เนี่ย ปากไม่ได้แหลมนะเพื่อนๆโฟกัสไม่โฟกัสอีกแม่ เนี่ย นี่คือมันเป็นปลารวมมานะครับก็คือปลาที่ชาวประมงเขาไม่เอาอ่ะ โรงงานไม่เอาอะไรมันก็รวมๆมา ปลาฉลันได้ ก็เดี๋ยววันนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้กูจะเอา รวมๆมาแล้วกันเนาะ เอารวมไปหลายๆปลานะครับ แต่ว่าก็จะเน้นแบบ เน้นปลาฉลันเนี่ยเน้นแน่ นะฮะแล้วก็ คลิปที่แล้วเราใช้ ทูเกงนะครับเนี่ยทูเกงคือมันจะเนื้อแข็งๆหน่อย แต่ไม่ได้แข็งมากนะ มันแข็งกว่าปลาทูปกติอะ ปลาทูปกติมันจะลื่นๆใช่ไหม อ่อนๆ ปลาทูปกติมันจะลื่นๆหน่อย แล้วเนี่ยก็จะใช้ปลาประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ปลาพวกนี้ประมาณ2กิโลนะครับ ประมาณ22บาท มาดูว่าเราไปดักปูมันจะได้ไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะห่อเหยื่อกันก่อน ตอนห่อเหยื่อไม่ต้องถ่ายเนาะ ขี้เกียจถ่าย ไม่รู้จะถ่ายทำไมอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอในทีคือตอนที่ลงเรือแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้เนาะ แล้วใครอยากให้ลองเหยื่ออะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้กุ๊บก็อาจจะถ่ายคลิปไปหลายตอนละ แต่คอมเมนต์ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ลงเรือครับ Good morning ครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาเก็บลอบกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนาะ เราได้วางลอบกันไว้นะครับในป่าข้างหลังนี้นะฮะ แต่ว่าลอบมันเหลือก็เลยออกมาวางข้างนอกนี่ 2-3 ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นทุน22 บาทนะครับ <coughs> ค่าปลาเหยื่อที่เราลงทุนกันไป วันนี้มันจะคุ้ม กับค่าเงินที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะครับ วันนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีพลังเลย ไม่รู้ว่ามันจะ มีตัวหรือเปล่า ถ้า ได้ไม่ได้ยังไงก็ อย่าว่ากันนะครับ คลิปนี้ แต่ว่าวันนี้มันต้องมีแหละนะเพราะว่าน้ำมันสวยมากนะครับ น้ำขึ้นสูงมากแต่ตอนนี้น้ำมันลงมาได้ประมาณสัก คืบหนึ่งละ <laughs> ก็เดี๋ยว ภาพส่วนใหญ่นะครับจะขึ้นอยู่กับ SJ นะฮะก็จะใช้ SJ เป็นตัวถ่ายนะครับ เพราะว่า มันต้องซอกแซกซอกแซกเข้านู่นเข้านี่นะครับกลัวว่ากล้องมันจะตก ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้ทำอะไร ก็คอมเมนต์กันไว้ไป เก็บลอบกัน โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้กูก็ขึ้นมาที่ฝั่งแล้ว <coughs> ก็วันนี้ 3 ตัวถ้วน ตัวเมีย 2 ตัวผู้ 1 นะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มอยู่แล้วแหละกับเงินที่ลงทุน 22 บาท แต่ว่า มันจะคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับ และอย่างคือกุ๊บสังเกตว่า น่าจะเป็นที่ปลานะ ไม่ใช่ที่ปู แล้วก็ไม่ใช่ที่ลอบ เพราะว่าเมื่อวานเรายังได้ปูเยอะอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ป่าเนี้ยมันไม่มีคนวางมา สักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะ <coughs> คือถ้าเกิดไม่มีคนวางแค่น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งหมายถึงว่า จากหัวน้ำถึงหางน้ำ จากน้ำชอบ แล้วก็ข้ามไปน้ำชอบอีกอันหนึ่งอ่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าหนึ่งน้ำนะครับ <coughs> ไม่มีคนวางแค่หนึ่งน้ำ ปูมันก็เข้ามาละ แต่นี่คือไม่มีเลย แล้วก็ ไม่ค่อยมีการกินนะครับ ถ้าเกิดสังเกตจากการที่เหยื่อโดนกินเนี่ย มันจะเป็นพวกปลาเล็กมากกว่านะครับ ปลาเล็กก็คือปลาพวก ปลาหล่อน ปลาหล่อนที่ ไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปลาตื้อๆที่กูเคยวางอวนได้นะครับ แล้วก็พวกปลาไอโก้ ไอปลาโก้ก็คือปลาขี้ตังอะไรพวกนั้นน่ะ แล้วก็เป็นพวกกุ้ง มีแค่นี้แหละ เพราะว่ารอยกินมันไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดรอยกินเยอะเนี่ย แล้วมันแบบ แหลกๆเลยแบบว่าเหมือนคนมาเดินเหยียบอ่ะ อันนั้นจะเป็นลักษณะการกินของปูใบนะครับ <coughs> ก็ปูใบเราก็ได้มา แต่วันนี้จะเป็นปูใบซะหลายตัวหลายลูก ในคลิปเนี่ยปล่อยไปเยอะปูใบอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กๆ <coughs> ก็ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ ลอบน้อยกว่าเมื่อวาน 2 4 6 8 10 น้อยกว่าเมื่อวาน 20 ลูกนะครับ เพราะว่ากูเอาชุดใหญ่ เอาลอบลูกใหญ่ขึ้นไปแล้ว ไม่ได้เอามาวาง แล้วก็ ไอ้ลอบที่ขาดเมื่อวาน เนี่ย ตุครึ่งบนนะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ครึ่งบนอย่างเดียว กูยังไม่ได้เย็บนะครับ ก็ น้อยกว่าเมื่อวาน 20 ลูก มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะว่า คือถ้าเกิดมันมีของมันจะเข้า ยังไงมันก็เข้านะครับ อันนี้ผลงานของเรานะครับ ปูไข่ก็ 1 ตัว เอาอันนี้ปูนี่ก็ปูกระเทย ไอตัวผู้ครับ วันนี้มา 3 เพศเลย ก็โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะหาเหยื่อลองอีก ก็น่าจะเป็น ระบุไม่ได้ เพราะว่า ต้องไปดูก่อนว่ามันมีเหยื่ออะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไอ้พวก ปลากระเบน พวกนั้นน่ะ ต้องรอนะครับ กูระบุไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า ปลากระเบนเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หาง่ายๆแล้วอะ เมื่อก่อนพ่อกุ๊บกับน้าเนี่ย น้าที่เคยออกคลิปกับกุ๊บอะ เข้าไปวางอวนกัน ได้วันหนึ่งกับ 40-50 โล เอ้ย 40-50 ตัว แล้วดูเดี๋ยวนี้ดิ หาแทบจะไม่ได้ละ ก็ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะฮะ คลิปหน้าไปไหนยังไง ติดตามชม สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ